เติมเงินแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตสองขั้นตอนง่ายๆในการรับสิทธิ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ชมที่มีบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดไม่มีโทรศัพท์มือถือก็สามารถยืนยันตัวตนรับสิทธิ์ในส่วนของการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตได้ค่ะ แต่ขั้นตอนเป็นแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวเราไปตาม ส่วนพี่น้องประชาชนท่านไหนนะคะ ที่มีโทรศัพท์มือถือสามารถดาวน์โหลดในส่วนของ Super App ออกมาใช้นะคะ ผ่านระบบ Android แล้วก็ iOS ค่ะ ในการรับเงินดิจิทัลวอลเล็ตมี สอง ขั้นตอนง่ายๆในการกดรับสิทธิ์นะคะ และก็ในส่วนของการรับวงเงินดิจิทัลวอลเล็ตในการใช้จ่าย ซึ่งจะเริ่มในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะคะ ก็มีความชัดเจนขึ้นมาเรื่อยๆนะคะสำหรับการเติมเงินแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตของโครงการจากทางรัฐบาลค่ะ ว่าจะใช้ในส่วนของ Super App นะคะ เป็นแอปพลิเคชันที่มีความเป็นอัจฉริยะ ทั้งเรื่องของการนำเข้าข้อมูลการเติมเงินแจกเงินค้นหาร้านค้าต่างๆค่ะ แต่วันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปติดตามข้อมูลข่าวสารในการรับสิทธิ์นะคะ คุณผู้ชมผ่านแอปพลิเคชัน Super App หรือในส่วนของใครที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือ ก็สามารถยืนยันตัวตนรับสิทธิ์ผ่านทางธนาคารต่างๆ ที่เข้าร่วมโครงการได้ มี สอง ขั้นตอนนั้นนี้เดี๋ยวเราไปติดตามค่ะสำหรับพี่น้องประชาชนนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งเลย ใครที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือ ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์มือถือนะคะ สามารถยืนยันตัวตนได้ด้วยตนเองแบบวิธีง่ายๆ คือเดินทางไปยังทางธนาคารที่เข้าร่วมโครงการ อย่างกรุงไทยออมสินธกสนำบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดเป็นบัตรประจำตัวประชาชนแบบใหม่นะคะ คุณผู้ชมที่มีชิปการ์ดด้วยนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ทางรัฐบาลออกมาเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารเบื้องต้นว่าจะใช้กระดาษหรือว่า คิว อาร์ Code ส่วนตัวในการสแกนเพื่อยืนยันตัวตนสำหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือหรือว่าสมาร์ทโฟนในการรับสิทธิ์ แต่ในส่วนของการยืนยันตัวตนนะคะ ถ้าหากมีแอปพลิเคชันออกมาข้อมูลตรงนี้นะคะ ก็เคยได้รับสิทธิ์อยู่แล้ว ทางรัฐบาลอาจจะมีการอำนวยความสะดวกออกมาอีกครั้งหนึ่งก็ต้องรอติดตามค่ะคุณผู้ชม ส่วนขั้นตอนที่สองนะคะ หากพี่น้องประชาชนท่านไหนนะคะ ที่ไม่สะดวกเดินทางไปยังทางธนาคาร มีโทรศัพท์มือถือนะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดในส่วนของ Super App ออกมาใช้จ่ายได้ ซึ่งคาดการณ์ว่า Super App ตัวนี้นะคะ จะไม่แตกต่างจากแอปพลิเคชันเป๋าตัง แต่ว่าจะเปลี่ยนมาเป็น Super App เป็นแอปอัจฉริยะในการใช้จ่ายเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตในการดำเนินการโครงการในครั้งนี้ ส่วนขั้นตอนง่ายๆหนึ่งก็คือ ท่านสามารถดาวน์โหลด Super App นะคะ ผ่านระบบ iOS หรือว่า Android ได้นะคะนะคะ เมื่อมีการติดตั้งสำเร็จแล้วก็ทำการยืนยันตัวตนด้วยตนเองได้ค่ะ เข้าไปที่ระบบ Super App นะคะ หรือว่าแอปพลิเคชัน ของ Super App หลังจากนั้นก็ระบุรหัสผ่านกดปุ่มที่ดำเนินการผ่าน Super App แล้วก็กรอกรหัส โอ ที พี เมื่อสมัครเสร็จนะคะ หน้าจอก็จะปรากฏชื่อ Super App ขึ้นมา หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่ในส่วนของการรับเงินเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตและสามารถใช้จ่ายได้เลยค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุด สอง ขั้นตอนง่ายๆนะคะ ในการรับสิทธิ์การเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ตค่ะ ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ